ครับ
เออใช่
จับดูนะครับสัมผัสดูนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับไปซ้อมดูนะครับอันไหนเรียกว่า C1 2 3 4 5 6 7 นะครับ C1 มันจะอยู่ด้านในๆนะมันจะจับไม่ได้ นะครับ โอเคใครเรียบร้อยครับ ยืดคอในท่าตัว X ครับ บอกผู้ป่วยหายใจเข้าครับ ดึงขึ้นครับ วางลง ไปทางซ้าย หายใจเข้าหายใจออกวางลงหายใจเข้าไปทางซ้าย3รอบครับทำเองเลย แต่ทำจริงๆต้องช้าๆนะท่านี้ อันนี้เราฝึกเราไปเร็วหน่อยได้ครับทำจริงๆต้องช้าๆนะครับ
ช้า
อันนี้เร็วได้นะครับ โอเคเสร็จแล้วครับจัดกระดูกคอในท่านอนหงายครับจัดเลยครับ เข้ามุมอันดับแรกเข้ามุมก่อน นะครับเรายังไม่ชำนาญเข้ามุมก่อนถ้าชำนาญแล้วอยู่ตรงไหนก็ได้ นะครับ
เนี่ย
สะดืออยู่ตรงหัว ผมบอกเทคนิคเลยนะสะดืออยู่ตรงหัวถ้าไม่อยู่ตรงหัวปุ๊บย่อลงไป1 2 3โอเค ทั้งสองฝั่ง
มันโดนหักมาหลายรอบแล้วไงจะไม่ออก
โอเคยืด สุดยังพอยืดสุดแล้วค่อยลงมันใจยังมั่นใจปุ๊บเลย โอเคเยี่ยมมาก เรียบร้อยลืมให้เช็คกำลังแขนโทษทีเช็คกำลังแขนอีกทีหนึ่ง โอเคไหมพอทำแล้วอันนี้มันยวบจังว่า มันไม่ออกแรงทำมาหากินเลยช่วยกันทำมาหากินหน่อย โอเคครับจัดกระดูกอกนะครับในท่านอนกลิ้งครับ ทำเองเลยนะครับผมบอกท่าแล้วทำเองเลย โอเคครับในท่านอนกลิ้งเข้าไปเลย ไม่ โอเค
มันตบหน้าอก
ให้ลากเลยนี่มันตะแคงอ่ะ ให้มันต้องลากพื้นก่อนตะแคง
โอเคไหม ไม่เป็นไรแค่นั้นก็พอแล้ว โอเคครับต่อไปครับจัดกระดูกในท่านอนตะแคงครับในท่านอนตะแคงครับ หัวไหล่ชิดเตียงขาบนงอขาล่างตึง มือจับไว้ที่เอว นะครับ ใช้หน้าขาเรากดหัวเข่าลงไปปลายเท้าให้ออกนอกเตียงนะครับเราจะใช้แรงโน้มถ่วง ท่านางงาม
ก็บอกดิท่านางงามจะได้แอนให้ถูก
หน้ามองเพดาน นะครับหน้าให้มองเพดานเป็นรูปตัว S นะ ถ่ายน้ำหนักลงไปครับ1 2 3ถ่ายน้ำหนักลงไป ใช้ท้องแขน ใช้ท้องแขน
เข้ามาเข้ามา
โอเคนะ เราฝึกพื้นฐานแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราจะถนัดแบบไหนนะครับทำไปก่อนโอเคครับอีกฝั่งหนึ่งครับ
นี่ล็อกให้แน่นๆล็อกไว้เฉยๆตรงนี้จะมันได้โอเค 1 2 3มาเลย
ขาล่าง อ๋อโอเค
ยกตัว นั่น
โอเคเยี่ยม
ต้องยกตรงเอวอ่ะ
โอเคนะ
ใช่ใหญ่ไม่ได้
ข้าง
โอเค 1 2 3ปุ๊บ
โอ้
โอเค
ย
อีกฝั่งหนึ่ง
ทำไมดังจังเลย
ตั้งชุดเลย อะไรเนี่ยหลุดเต็มเลยเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
เต็มเลยเนี่ย
อัน ด้านของยกขาดิ ยกขาดิ
กระดูกเนี้ยมันกรอบอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
นั่นนะว่าจะตั้ง
โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับท่าจัดกระดูกในท่านอนหงายแบบยุโรปนะครับ
1 2 3
ต่อไปนะครับเป็นท่า
1
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นท่าญี่ปุ่นนะครับเป็นท่านั่งจัดกระดูกในท่านั่งแบบญี่ปุ่นครับ
เนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บคลิปแล้วหนูเก็บคลิป
ไม่เป็นไรเอาไว้ใต้โต๊ะก็ได้ไม่เป็นไร
คลิปอาจารย์ไปหลุด โอ้ดังแล้ว
โอเค ใส่โชคนะใส่โชค โอเคครับท่าจัดกระดูกในท่านั่งครับ
อุ้ยหรือแข็ง
ท่านั่งนะครับ
มือตะแข็ง
จัดกระดูกคอในท่าญี่ปุ่นมี3ท่าครับเช็คแรงแขนก่อนครับ ซ้ายแข็งแรงไหมขวามีแรงไหมซ้ายมีแรงไหม นะครับ3ท่าท่าแรกครับ แนบอกเป็นตัว V จัดเลยครับ ท่าแรกครับ ยกขาขึ้นก่อน ยกขาขึ้นก่อนไม่นั้นไม่มีแรง ยกขาขึ้นมา ยกขาขึ้นมาก่อนอ๋ออันนี้ติดผมโอเคดึงเลยครับ1 2 3โอเค อันเนี้ยมันไม่เข้าล็อกอ่ะ แล้วแขนมันต้องแนบ
เฉียง 45 องศา
เราเอียง45องศาเราต้องรู้สึกมั่นใจ
น้ำหนักตึงไปทาง หัวมุม
อ่ะลองปล่อยขาข้างนี้ก่อนอ่ะล็อกเฉยๆไม่ต้องมีหรอกมั่นใจไหม ถ้าเกิดว่าแนบปุ๊บมั่นใจใช่ไหมมั่นใจปุ๊บใส่มานะครับ1 2 3ปุ๊บโอเคเยี่ยมมากโอเค
ตั้ง
เปลี่ยนข้างครับพอได้แล้วเปลี่ยนข้าง
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งแล้วข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่ได้เลย อีกข้างหนึ่งได้ข้างหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยมาอีกทำรอบหนึ่งคอพี่เบี้ยวเนี่ย
ขึ้นมา โอเคไหม
กอดให้แน่นๆเลยเขาเก่ง
มันใช่หรอครับอาจารย์ท่านี้
เอาเปลี่ยนข้าง
เขาเก่งไหมเขามันเก่งปุ๊บ1 2 3ไปเลยยกมา
โอ้
ได้ได้
ยคือ คอนว่ะ ไม่เอา
บาร์เบอร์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 
โอเคเปลี่ยนข้าง
โอ้โห
โอเคเก่งมากๆนะครับ
ทำอัครคำนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคกูดนะครับโอเคครับแบบที่2คือแบบ barber ครับ แบบ barber ครับต้องทำบ่อยๆเดี๋ยวจะชำนาญครับ barber ทำเลยครับ barber ทำเลยทำยังไง barber
เอาไว้ท้ายทอยจับท้ายทอย
จับท้ายทอยนะครับแล้วก็จับปลายคาง1 2 3ไปเลย
เก่งไหมเขย่าเขย่าหน่อย
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ1 2 3ไปเลย
นี่มันยังไม่ถูก
อันนี้ง่ายมากๆแต่ต้องอาศัยจังหวะเยี่ยม กูดเยี่ยมมาก สั่นสะเทือนไปทั้งหัวนะครับโอเคครับแบบที่3ครับใส่หัวไป
ความทนได้อะไรวันนี้
มือนะครับจับไว้ที่ประมาณ T1
นั่งตัวตรงๆยืดตัวตรง
นะครับ
ยืดตัวตรง
T1 2นี่จับบริเวณหน้าผากนี้นะมันจะง่ายถ่ายน้ำหนักตรงนี้มันจะง่ายนะครับพร้อมนะ1 2 3กดครับ อีกฝั่งนึงครับมือซ้ายขวานะจับที่ T1 1 2 3ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะปิดปกหูนะเราต้องโค้งนะอย่าไปปิดตรงหูนะต้องโค้งอย่างนี้นะ
นั่งไหม นั่งมา เริ่ม ทำประกันไว้เยอะๆไปกลับไปทำประกันเยอะๆไม่ต้องกลัว
ถ้าเกิดว่าจะปิดบริเวณหูเนี่ยโค้งอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเลี่ยงหูเลยทำอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าจะปิดหูต้องป้องนะครับให้ลมมันออกมันจะมีลมที่ออกจากกระดูกออกมานะครับ
ว่า เกิดเป็นอะไรไปได้ประกันจ่าย
มันจะมีแก๊สมันจะออกกระดูกโอเคครับต่อไปครับผู้ป่วยยืดขาออกมาครับตรง
ยกแขน
นะครับยืนขึ้น หมอยืนนะครับขาแนบที่กระดูกสันหลังครับจับบริเวณที่ท่อนแขนผู้ป่วยนะครับนับยืดหนึ่ง หนึ่ง สอง สามโอเคครับต่อไปท่าเป็ดครับหัวเข่าชิดกันขาแดกออกหัวเข่าไปตรงที่บริเวณ T12 ครับ แขนผู้ป่วยไขว้กันนะครับจับที่ท่อนแขนไม่จับที่ข้อมือนะครับ บอกผู้ป่วยอ้าปาก
นี่ต้องตัดลงมาอีก
อ้าปากนะ ลงไปเยี่ยมมากสวย สวย
อย่าไปเกร็งนะเกร็งเดี๋ยวเจ็บ ต้องผ่อนให้มันไหลไปตามเข่า
มันเจ็บมาก
โอเค
ต้องปล่อยมันไหลไปตามปล่อย
โอเค
มันไปสู้เกร็งสู้มันจะ
โอ้
จับที่หัวไหล่นี่ได้ห้ามก่อนไม่ได้
หัวเข่าชิดกัน
เอามือสอดออกไปสิ
ได้ไหมพอได้ไหม
พี่ต้องแบบยืนอย่างนี้ดิ
เอาขาออกไปอีกเอาขาออกไปอีก
เป็นเป็ดหัวเข่ามันจะชิด
เอาขาออกไปอีกเอาขาออกไปอีกเอาไปอีกหัวเข่าชิดกันบริเวณที่ T12 โอเคดึงอ้าปาก
สอดก็ได้ เอามือจับ
อ้าปากปุ๊บแล้วขยับหัวเข่าขึ้นมาปุ๊บลงไป ให้ไม่
อ้าปากอ้าปากไม่ต้องเก่ง
ประมาณนี้เดี๋ยวไปซ้อมเอา
อะไรอะ
อันนี้เหมือนแบบว่าตกนรกอะไรอยู่
เชือ ดหมูเชือดหมู
ก็โอ้ เหมือนอยู่ในกระทะทองแดงโอเคครับเรียบร้อยครับต่อไปท่าอะไรครับลืมแล้ว ผมลืมแล้วต่อไปท่าอะไร ประสานท้ายทอยครับ ผู้ป่วยประสานท้ายทอยนะครับ เอานอนลงเอาผู้ป่วยนอนลงแนบไว้ที่ขานะครับห่างประมาณ1คืบ
เข่าเดียวเข่าเดียวเข่าเดียว
นะครับสอดเข้าไปจากบริเวณที่สะบักของผู้ป่วย
เดินหน้าหน่อยหมอเบียร์เดินหน้ามาเบนเดินหน้าหน่อยถอยหลังหน่อย
นะครับ ใช่ แค่นั้นเองถูกต้อง ดังขึ้นหนึ่งสองสามปุ๊บ ปกติแค่นี้ดังแล้วจริงๆไม่ต้องออกแรงถ้าเกิด body อย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิด body ใหญ่หน่อยออกแรงเสริมเข้าไปหน่อย
เจ็บเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ได้นะครับโอเคเสร็จแล้วประสานคออีกที
วันนี้จะดังหมดเลยอ่ะ
ประสานคออีกทีนะครับสอดเข้าข้างใต้นะครับขายังตึงอยู่ขายังตรงอยู่ นะครับท่านี้ก็แก้เมื่อกี้ได้ที่บอกว่าเจ็บนะครับโอเค นะครับ พร้อมยืดนะ หายใจเข้าปุ๊บยืดหลังปุ๊บ
เจ็บแขน
โอเค
เจ็บแขน
เรียบร้อยง่ายมากๆนะครับ
ชิดรักแร้หน่อย
เจ็บตรงนี้มากเลย
นะครับ ก้มลงไปตบตบตบเอาพลังงานลบออก
อย่าแรงเลยแก
ท่าพิเศษนะครับต่อไปเป็นท่าตุรกีผู้ป่วยนอนคว่ำเลยครับ
เจ๊
ตุรกีครับประสานท้ายทอยตั้งศอกขึ้น
ไปดูฟันนี่
หัวทิ่มเบาะ หัวทิ่มเบาะ รวบเข้ามา สะบักต้องเปิดนะครับพร้อมลงเทพพนม นู้นไปอยู่ตรงนู้นโอเคหัวต้องทิ่มเบาะ ประสานคอ อุ๊บเข้าไปโอ้ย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 โอเคสะบักเปิด สะบักเปิดโอเคเตรียมเทพพนมเข้าไปครับ เทพพนมลงไปพร้อมอ้าปาก โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เสริมแรงหน่อย
อันนี้แป๊บนึงเข้าศอกต้องเข้าไปอีกหน่อยนะ
มันออกคอว่ะเทพนมแต่มันไปคออ่ะ
มันต้องเปิดเยอะๆหน่อย
หมายความว่าไงวะ
มันไปไม่ได้ออกกระตุ้นแรงอ่ะอาจารย์ก็ลองทำให้ดู
แล้วมีท่าไหนอีกไหมเนี่ย คันคอ
ประสานข้อประสาน
รู้สึก
ง่วงนอนแล้วเนี่ย
ก็ตัวบอกคอร้อนไม่ใช่หรอ
ต้องรวบเข้าตรงนี้ครับพอสะบัดเปิดเนี่ยครับ ขาขวาเนี่ยเข้ามาตรงนี้ก่อนขาซ้ายตั้งขึ้นมาเห็นไหมครับผมแค่นี้เองนะครับนะถ้าเกิดผมจะเสริมแรงสำหรับคนตัวใหญ่ผมจะยืดไปเท้าออกถ่ายน้ำหนักธรรมดา หายใจออกนะครับปุ๊บถ่ายออกไป เห็นไหมครับแค่นี้
น้ำหนักไป
ง่ายมากเลยอาศัยลายการถ่ายน้ำหนักจะดีที่สุดเราจะไม่เจ็บข้อมือ ไม่นั้นระวางข้อมือผิดนะเจ็บข้อมือนะผมบอกก่อนโอเคเรียบร้อยครับต่อไปเป็นท่าไทยครับนอนหงายครับเฮ้ยนอนตะแคงโทษทีครับ
นอนตะแคง แขงซ้ายขวา
นอนตะแคง
ท่าไทย
ขาบนงอขาล่างตึงนะครับหัวเข่าล็อกไว้ที่สะโพกดึงแขนขึ้นมา ดู
จะผมลืมเอาเวรกรรม
ดึงแขน
ผมลืม
ล็อกไว้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แจ๊คแกตัวมัน
อันนี้เหมือนกระดูกมันจะหลุดง่ายๆนะ
อย่าลืมแล้วไหมจ๊ะ
ดูเจ็บแขน
เออดึงให้ดีนะเดี๋ยวแจ็คกลัวอีก
จับ
โอเค
ข้าวต้มมัด
มัดข้าวต้มหน่อย
จับที่ท่อนแขน
เดี๋ยวใช่ไหม ลืมอาจารย์จับกันไว้
ไม่ใช่
โอเค
ข้าวต้มมัดพี่
จับหน่อยออกแรงหน่อย
ทำข้าวต้มมัด
โอเค
หมอเบน
นับ 1
หมอเบนจับด้วยเอานะหนึ่ง
จับเลยช่วยจับเลย ช่วยกันมาหากิน
สอง
2 3โอเคกูดอีกฝั่งหนึ่งเชน
เร็ว มาเร็ว แขนมันละพง
มันต้องดัน
ปวดแขน
ก็ดันเงี้ย
เออ
จำไว้หัวไหล่ปุ๊บอ่ะถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้ดี
ไม่แต่มันตกไหลด้วย
ไหน
เพราะนั้นจะต้องพลิก
อ๋อ
ให้มันเป็นรูปตัว S
ให้มันเป็นรูปตัว
เพราะไม่นั้นไม่ดังเลย ถ้าเกิดว่าสรีระผิดนี่ไม่ได้เลย
เหรอ
มันจะได้ผลน้อยมาก แล้วเขาจะเจ็บหัวไหล่ โอเค ดึงอีกทีนึง
เอาใหม่ อุ้ย แจ็คใหม่สิ
มึนเลยอ่ะ
ตายแล้ว ขนาดสูงแล้วยังไม่พ้นนะ
โอเคไม่เป็นไร โอเค
ไม่ก็เขาบอกว่าต้องนอนเป็นรูปตัว S พอเดินเสร็จก็ต้องนอนเป็น S
นะครับหนึ่ง สองสามปุ๊บโอเค อันนี้ล็อกไม่แน่นนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยจบแล้วง่ายไหมครับ ง่ายมากๆเลยอ้าวไฮไฟคุณทำได้ คุณเยี่ยมมากนะครับ คุณเก่งจริงๆเย้
จาน
สุดยอดไปเลย
ก็จะเป็นท่าพม่าเตรียมประกอบกัน
หมื่น
สองเตียงตรงนั้น
โอเคครับ ต่อไปเป็นท่าพม่าครับ
อ้าว ยังไม่หมดอีกเหรอแล้วตบมือทำไมเนี่ย
พอดีสุดท้าย เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้เมื่อกี้ซ้อมก่อน อันนี้เอา
อันนี้จริงใช่ไหม
อันนี้จริง เดี๋ยวยังไม่
อันนี้เอาเตียงชิดกัน
อ๋ออันนี้ตัวใหญ่ โอเคครับ ต่อไปเป็นท่าพม่า ใครอยากเป็นหุ่นขึ้นมาเลย
อันนี้สอง
มานอน
นี่
ใครอยากเป็นคนทำขึ้นมาเลย <laughs> ชี้ใครอยากเป็นคนทำขึ้นมาเลย
มาเลย อยากให้เขารู้ว่าทำไง
นะครับ เอาผ้ามาลองหน่อย
ไม่
อ๋อผ้าแดง
ถ้า แดง
อันดีจริง
ตรงนี้เหรอ
ครับ
อะไรคัน
นั่งเลย
สงสัยไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> เอาขายืดไปนะครับ
แจ็คดูเตียงพ้น
มันล็อกขา
โอเคแม่
เหยียบ
เออนั่นแหละ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ครับ โอเค ยืดนับหนึ่ง
ขานี้ให้ตรง
ขาตึงโอเคล็อกแน่นไหม แน่นไหมแน่นแล้วนับหนึ่ง สองสามลงอ้ว
มันได้ไหมเนี่ย
ได้สิเปลี่ยนข้างครับ ทำเลยทำทุกคนทำเลย
มา
ทำเลย นะทุกคนต้องได้ทำทุกคนต้องได้ทำท่านี้เป็นท่าที่ดีนะครับ
อย่างนี้ ไม่เพราะว่ามันขามันด้าน
แต่ ฮะ ใช่แต่ห้ามเอานิ้วไปจิกใต้จักรแร้นะ <laughs> ล็อกไว้เยี่ยมมาก
เมื่อกี้เราไปไหนอ่ะ โอเค
พันไปพันมาเดี๋ยวมันทำได้เองอะ ขาตรงนี้ต้องตึงนะอย่างงอเวลาดึงอะ จับท่อนแขนยืดดูก่อนยืดเล่นๆดูก่อนจับ ยืดเล่นๆไหวไหมไหวไหมไหวแล้วดึงโอเคเรียบร้อยครับเปลี่ยนมาเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนคน
หนูดึงไหม
ทำทุกคนทำทุกคนมาเลย
หนูดึงไหม มาดึงหนูก็มา
ทำทุกคน
ลง
มาเราอะเวียนกันเราอะตัวยาวอะมาทำก่อนแล้วเดี๋ยวเวียนไง
นะ แก
เออ ใครทำ
หมายถึงคนทำหนูทำใช่ไหมคะ อันนี้คนนี้ทำอันนี้
ใครก็ได้เหมือนกัน
อ่ะ
นอน
เนี่ยนอนเพราะอันนี้เมื่อกี้ทำมาไงถูกไหม
ใช่
นอนลงไป
มึงนอน
มึงนอน
เลยขยับมา
ใครยังมานี่
มาทางนี้
เริ่มมีความแค้นส่วนตัวแล้วมึงนอน
นี่ เออเริ่มมีเจตางลงไปเบาๆ
ไม่อ่ะเอาขาเหยียดมาอันเนี้ย อ๋อขอโทษนะ
เอาสอนกันเอง สอนกันเองสอนกันเองถ้าเป็นไปได้ตรงเนี้ยขอเป็นผ้าหนาๆเพราะว่ามันจะได้
ค่ะ
save เรานะครับ เย็นนี้ขายาวไอ้นั่นขาสั้น
เอาวะ
จับ
อาจารย์ยังอยู่ใช่ไหมคะ
อาจารย์ไม่ไปไหนครับอาจารย์ไม่ไปไหน
ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด เอาโยกก่อน
นอนลงไปเลยหลังเราต้องนอนไปเอาใหม่
มันจะกระตุกยกใช้
กลัวตัวเองจะตกก่อน
น้ำหนักตัวเอง
หนึ่ง สองสามลงไปถ่ายไปอุ๊บ ต้องกระตุกจังหวะสุดท้ายอ่ะ
อุ้ยโอ้ยเท้าโดนหน้า
ไม่เป็นไร
เรามองไม่เห็น
เรามองไม่เห็น
เอาเหรอเมื่อกี้เหยียบลงไปตะกุม
โอเคอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
เหยียบลงไปเต็ม
ไปอีกฝั่งหนึ่ง ได้ไหมได้ไหม ขาตึง
อย่าเพิ่งอย่าขาไม่ติด
เนี่ย หนึ่ง สอง
เอาพันเท้าไว้เลยพันขาติดมาอย่างนั้นแหละ
สามปุ๊บ โอเคกูด
ต้องดันแบบนี้เหรอดัง
เยี่ยมมาก อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน
นะจ้ะ
ก็จะจับแขนผิด
โยก
จับประมาณทั้งแผลจะไว้ตรงไหนก็ได้ ให้เนี่ย
ตัวนั้นไม่ได้ใช้งาน
นับ หนึ่ง สองสามปุ๊บ โอเคเยี่ยมมากขาต้องตึงนะ เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมท่านี้เหมาะมาก ถ้าเกิดสำหรับเราแบบเราไม่ต้องใช้น้ำหนักตัวลงได้เอวถ้าเกิดว่าเป็นท่าของยุโรปปุ๊บใช่ถูกต้อง
ลงไปทั้งตัว
ใช่ อาศัยหลักการถ่ายน้ำหนักอย่างเดียว
ไอ้หนูนอนเดี๋ยวพี่จะลง
ใครนอน
หนูนอน
พี่ครับ
เนี่ย
Yes
นอน
Yes
อันนี้ทำทุกคนนะทำทุกคน ให้ได้ทุกคนนะ
ให้เวียนให้ครบมันจบ ไปดึงมานี่อะไรหลุดไปวะเนี่ย
โอเค ไม่ครบ3 2
รู้สึกว่า
จริงๆหาถุงเท้าหนาๆใหญ่ๆจบเลย ไอ้ที่